ก็ต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผม SYNTH AIRSOFT นะครับแล้วก็วันนี้ผมได้มีโอกาส ซื้อปืนอัดลมกระบอกนี้มา ตัวนี้นะครับผมคือรุ่น Python พี สาม ตัว Magnum สามห้าเจ็ด นะครับผม ตัวแพงเลยนะฮะ เรียกได้ว่าณปัจจุบันเนี่ยปืนอัดลมที่ทำโดย Tokyo Marui แล้วก็เป็นรุ่นแบบลูกโม่เงี้ยหรือก็คือ revolver เนี่ยหายากมากๆนะครับผมเคยตั้งรับอยู่สักพักหนึ่ง ส่วนตัวคือคิดว่ามันง่ายไงคิดว่ามันแบบจะหาง่าย แต่พอเอาเข้าให้จริงๆอ่ะหาโคตรยากครับผมแล้วก็ไม่ได้หาซื้อได้ง่ายนะครับวันนี้ก็เลยได้มากระบอกนึงฮะซึ่งนี่คือ Colt Python นะครับผมสามห้าเจ็ด คือจริงๆไม่รู้หรอกว่าโฟกัสเข้าไหมอะแต่ลองดูก่อนเฉยๆนะครับ <laughs> ไม่รู้โฟกัสเข้าหรือเปล่าคือโดยรวมอะ ตัวนี้ค่อนข้างสวยนะครับผมอ่าเปิดโม่ เห็นไหมเหมือนปืนจริงทุกอย่างเลยแต่เพียงแค่มันเป็นพลาสติกเฉยๆครับเดี๋ยวผมหยิบลูกให้ดูก่อน ลูกก็จะเป็นค่อนข้างแบบ สมจริงเลยอันนี้ผมไม่รู้นะว่ากล้องมันโฟกัสได้หรือเปล่า ก็ต้องช่วยกล้องนิดนึงนะเนาะคือมันมันค่อนข้างมืดนะครับแล้วก็โฟกัสมันเล็กและอีกอย่างคือผมไม่เห็นจอคือพอดีว่าอ่าไอ้ Wi-Fi ตัวนี้มันใช้ไม่ได้ผมต้องมาใช้เป็นไมค์เสริมนะครับ อ่าโดยรวมเนี่ยความสวยอะ marking อะ ค่อนข้างสวยนะปลอกอันเนี้ยอ่าเดี๋ยวผมลองใส่ให้ดู นะครับ ตัวโม่อะผมจะค่อนข้างถนอมเลย อ่าระบบง้างนกนะครับก็คือเราง้างอันนี้ลงมาตามปกติครับสมมติถ้าผมยิงอ่ะ อ๋อเชียร์ให้กูยิงหายอยู่เนี่ยเมื่อกี้ไม่มีลูกนะครับขออนุญาต โอเค เห็นไหมมันเบามากเลย อันนี้คือความเบาของตัวลูกโม่สามห้าเจ็ดตัวนี้นะครับคือรุ่นนี้เขาไม่ได้ออกแบบมาให้ตัวปืนมันแรงมากนะครับคือเหมาะสำหรับเด็กๆในญี่ปุ่นที่พอเล่นได้นะครับอันนี้ต้องขอขอบคุณพี่เบนนะฮะที่ทำข้อมูลเอาไว้ โดยรวม marking อะไรต่างๆเนี่ยถือว่าใช้ได้นะครับแต่ส่วนตัวผมอยากเอามายิงเล่นในบ้านนะครับเฮ้ยศูนย์ปรับได้ด้วย ตรงนี้ปรับได้นะครับพวกศูนย์พวกอะไรอย่างนี้นะครับแต่ว่าตัวที่ต้องถนอมเลยคือเรื่องของการเปิดโม่ออกมาใช่ไหมแล้วเราก็สะบัดเท่ๆนะครับ อ่าแต่บอกก่อนว่าต้องใช้แรงในระดับนึงเลยนะเดี๋ยวแป๊บนึงอึ๊บ ตามแบบจอห์นวิก <laughs> โอเคเราก็ง้างนกใช่ไหมปุ๊บ แล้วเราก็ยิง โอ้แต่มันโอ้โหนกแข็งว่ะไกแข็งนะครับไม่ใช่นกแข็ง ไกแข็งจริงนะครับ ไกแข็งมากแล้วก็มีความลึกตอนแรกผมคิดว่าไกมันตื้นนะเอาจริง พูดเป็นเล่นไป แข็งปักเลยนะครับเมื่อกี้ที่ผมลองอะ แต่โดยรวมเห็นความสวยไหมฮะได้ marking อ่าด้านนี้จะเขียนว่า Tokyo Marui นะครับตัวที่นิ้วชี้ผมอยู่จะเขียนว่า Tokyo Marui ด้านนี้จะเขียนเป็น Python สามห้าเจ็ดโดยรวมอะที่ผมชอบที่สุดคือจะเป็นด้ามตรงนี้ ด้ามตรงนี้ของเขาอ่ะจะเขียนว่าโค้นะครับเป็นตาม้านะครับผมก็คือม้าทองผมเรียกงี้แล้วกันจริงๆมันไม่มีใครบัญญัติหรอกมันคือโลโก้อะไรก็เรียกได้หมดอ่ะแต่โดยรวมความสวยของมันอ่ะผมให้เต็มสิบนะเพราะว่า แบบเวลามันกิฟอ่ะขอโทษขอโทษนะครับท่านผู้ชม คือเนี่ยผมต้องบอกก่อนว่าผมไม่เคย เล่นพวกบีบีกันลูกโม่เลยนะครับเพราะว่าบีบีกันลูกโม่ราคาแพงมากนะครับใครที่บอกราคาถูกนี่ผมไม่เชื่อนะฮะราคาโคตรแพงนะครับเพราะว่าเนื่องจากว่ามันหายากแล้วเนาะเดี๋ยวผมขอลองกิฟในแบบที่เข้าใจก่อน โอเคประมาณนี้ ถูกปะวะ คือมันจะเหมือนตอนผมกิฟหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งเลยหนึ่งเก้าหนึ่งผมจะเผลอกิฟอย่างนี้ตลอด ปึ๊บ คลิปนี้บอกเลยว่าใช้กล้องใหญ่เกือบ หมดเลยนะจริงๆผมใช้ Sony อยู่นะฮะก็เปลี่ยนมาใช้ตัวนี้นะครับเพราะว่าตัวนี้มันเป็น Canon อีกตัวนึงเป็น mirrorless จอมันพับไม่ได้ไอ้นี่ก็จอพับไม่ได้แต่โฟกัสมันได้กว่านะครับพอดีว่าไอ้ตัวตัวเล็กของผมมันเป็นตัวเลนส์มือหมุนนะครับก็เลยไม่ได้มาใช้อันนี้พอเป็นกล้องใหญ่ปุ๊บผมเลยไม่มั่นใจนะครับว่า ท่านผู้ชมเนี่ยจะเห็นกระบอกเนี้ยตรงไหนนะครับคือเมื่อกี้ผมซูมเข้าไปเงี้ย ผมไม่ได้ยินเสียงโฟกัสเลยจริงๆ ปึ๊บ กล้องมันจะโฟกัสถูกหรือเปล่าวะถ้าโฟกัสถูกก็เป็นเรื่องที่ดีฮะ <laughs> ต้องขออภัยด้วยนะครับแต่คลิปนี้ยอมรับว่าอยากให้มันออกมาดีเพราะว่าตัวนี้ เป็นปืนอัดลมลูกโม่ที่หายากนะครับแล้วก็ น้อยคนมากๆที่จะหาซื้อได้ในราคาที่มันต่ำกว่า หนึ่งพันสี่ร้อย เพราะปืนกระบอกนี้ค่อนข้างแพงนะครับและถ้ายิ่งเป็นตัวอ่า military นะครับตัว เอส เอ เอ จุดสี่ห้าเนี่ยนะครับค่าตัวเขานะครับมือหนึ่งอ่ะอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย นะครับอันนั้นอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย และอีเนี่ยนะครับไม่เคยเห็นในเว็บด้วยผมไม่เคยเห็นในเว็บดังๆหลายเว็บไม่ว่าจะเป็นทางร้านลูกี้บีบีกันสเตอร์นะครับหรือว่าร้านหลายๆร้านที่เคยเอามาลงขายผมเจอรุ่นนี้น้อยมากๆนะครับ มันจะเป็นบางกรณีคือมันนำเข้ามาก่อนที่จะมีการออกมาตรการควบคุมนะครับ ช่วงนั้นเนี่ยจะมีงานหลายๆงานเลยมีจำหน่ายออกมานั่นก็คือมารุชินนะครับทานากะทานากะเวิร์กเนี่ยคือหายากมากๆนะแล้วก็ไม่ค่อยเจอกันส่วนมาก จะมี Crown Model นะครับอันนี้ช่อง ช่องพี่ NASA มี NASA and Toy Gun ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะมี NASA and Toy Gun เขามีอยู่นะครับอันนั้นคือหายากมากๆคือ Beyond กว่าไอ้ตัวนี้อีกนะครับแต่ตัวนี้ผมดีตรงที่ว่าผมได้กล่องมาครบหมดเลยนะครับมีปลอกมีอะไรครบหมดซึ่งผมก็รู้สึกว่าเอ้ยมันดีอ่ะเพราะว่าเราได้ของครบหมดเลยส่วน ข้อดีของตัวนี้ด้วยความที่ว่ามันแรงไม่มากครับ มันก็เลยแบบสามารถยิงเล่นในห้องนอนได้ แต่ไม่ใช่ในบ้านนะ ไอ้พวกห้องกินข้าวหรือห้องครัวเนี่ยอย่าไปเล่น แต่สมมติถ้ายิงเล่นในห้องนอนเนี่ยก็ได้อยู่นะครับ เพราะว่าความเร็วกระสุนมันไม่ได้มาก เพราะปืนของ Tokyo Marui นะครับ ผมชอบความแม่นยำ ผมไม่ได้ต้องการเอาไปยิงนกยิงจิ้งจกนะครับ มันเป็นความคิดที่แบบเขาเรียกว่าไง คือผมก็เป็นคนรักสัตว์นะ ผมมองว่าเรามีวิธีไล่อะที่มันดีกว่านี้นะครับ การที่เอาไปยิงจิ้งจกหรือนกเนี่ยมันเป็นสิ่งไม่จำเป็นเท่าไหร่ มันแล้วแต่คนนะครับ อย่างว่า แต่ผมไม่ค่อยเห็นด้วยกับการที่เอาอ่าปืนอัดลมอย่างเงี้ยที่มันแบบดีๆอ่ะเอาไปยิงนกอะไรเงี้ย ผมก็ไม่ค่อย ไม่ค่อยแบบชอบเท่าไหร่นะครับ โดยแต่โดยรวมอ่ะงานตัวนี้หาค่อนข้างยากนะฮะ ในราคาจริงๆผมเสนอราคามาเจ็ดร้อยห้าสิบนะครับ แต่ว่าได้มาในราคาขนาดนี้คือแบบคุ้มมากนะครับ ก็คลิปนี้จะไม่มีการทดสอบ เพราะเนื่องจากว่าปืนลมตัวนี้ครับมันหายากแล้ว แล้วก็บวกกับกลไกอะไรมันเนี่ยแน่นอนครับ มันไม่มีอะไรรองรับเลยนะฮะ ต้องพูดงี้เลยนะครับ safety เนี่ยจริงๆผมจำไม่ได้ว่าเขามีหรือเปล่านะครับ แต่ยอมรับว่าไกแข็งมากที่ผมลองแบบ dry fire เมื่อกี้ ถ้ากดอย่างเงี้ยปกติอ่ะมันก็คือการหมุนโม่เล่นๆ ถูกป่ะ เคลียร์ปืนก่อน นี่ อันนะ ผมชอบมากเลยนะ คือสมมติบางทีอ่ะ เราเอาลูกไม่ออกใช่ไหม เราก็มางี้ อึ๊บ ใช้นิ้วกดเอา แล้วก็ออกมาแล้วหนึ่งนัดนะครับ คือผมค่อนข้างชอบอะไรแบบนี้มากเลย สิ่งที่สำคัญนะครับสำหรับปืนลูกโม่ คืออย่าสะบัดอย่างนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นปืนจริง บีบีกันหรือพลาสติก อย่าไปหาสะบัดฮะ เพราะว่าแตก พลาสติกก็แตกฮะ ตัวแตกเลยครับ บอกเลย วิธีการนะครับ มันจะมีช่วงนี้ เห็นปะ มันจะมีอยู่ตรงนี้ นี่ เราเวลาเราเล่นนะถ้าไปปืนลมแบบพวกโฟมอ่ะ เรากดกลับมาก่อนนะครับ แล้วก็บีบ แล้วก็หมุนนิดนึงให้มันเข้าล็อกนะครับ แค่นี้ก็จบเรื่องแล้ว เห็นไหม พร้อมใช้งานนะครับ อ่ะ โดยรวมเนี่ยงานสวยนะครับ แล้วก็ผมค่อนข้างชอบมาก เรื่องความแม่นยำ อย่าไปหวังครับ เพราะว่า Tokyo Marui รุ่นนี้ไม่ได้มีความแรงที่แบบทำร้ายสัตว์หรือว่ายิงเป้ากระดาษทะลุนะฮะ ก็พอได้แหละนะครับ เรื่องความแม่นยำก็ถ้าเป็นมารุอิสูงสูงสุดอยู่แล้วครับ เรื่องความแม่นยำจากเดิมโรงงานอ่ะ อันนี้คือ the best ครับ ก็เดี๋ยวเจอคลิปหน้าครับ เพราะว่ากระบอกนี้ก็น่าจะวางขายเหมือนกัน ก็อาจจะอีกนานกว่าจะวางขาย เพราะผมอยากเก็บไว้ดูเล่นก่อน เอาไว้ถ่ายรูปเล่นก่อน ก็เจอคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ